ห้องนอนชั้นบน ทั้งคู่ แมว เสียง พี่เบลแน่ๆ บ้านนั้นน่าจะยังไม่ตื่นแน่มามีว่าแหละ <laughs> บ้านนั้นเขายังไม่ตื่นกันใช่ไหมลูก ถือว่าถูกมากนะคะ คืนละ สามพันห้า คืออะไรทั้งบ้าน ที่อุดรธานี สองห้องนอน สามห้องน้ำเลยแหละ คือเหมาะกับครอบครัวมากเลย เบาๆสิคะ เขาไม่ให้โยน